NPU Care.
ถ้าตอนเช้าคุณเคยกดปุ่ม snooze บนมือถือ แล้วบอกตัวเองว่าอีก ห้า นาทีนะ แต่สุดท้าย ห้า นาทีกลายเป็น สามสิบ นาที และจากแค่การเลื่อนเวลาตื่น ก็กลายเป็นการเลื่อนเวลาเริ่มต้นวันไปโดยไม่รู้ตัว สวัสดีค่ะ ดิฉันผกายพัชร์ เจริญพันธ์ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ NPU Care Podcast ที่จะชวนคุณมาสำรวจกลไกความคิด และพฤติกรรมเล็กๆ ที่ส่งผลกระทบยิ่งใหญ่กับชีวิตของเรา ซึ่งวันนี้ค่ะ ทางรายการจะมาชวนคุยกันในมิติที่ลึกกว่าการตื่นสาย ว่าปุ่ม snooze คือสนามซ้อมชั้นดีของการผัดวันประกันพรุ่งกันค่ะ ก่อนที่เราจะพูดถึง snooze ทางรายการอยากจะชวนคุณผู้ฟัง ย้อนเวลากลับไปนิดนึงค่ะ จำนาฬิกาปลุกสมัยก่อนได้ไหมคะ ที่เป็นหัวกลมๆสองข้าง มีค้อนเหล็กตอกเสียงดัง แกร่งแกร่ง สมัยนั้นค่ะ การตื่นนอนคือสงคราม คือการที่เราต้องลุกไปปิดมันจริงๆ แต่เดี๋ยวนี้โลกเปลี่ยนไปแล้วค่ะ ศัตรูของการตื่นนอนย้ายมาอยู่ในมือถือของเรา และมันไม่ได้อยู่ไกลตัวอีกต่อไป เพราะมันอยู่บนหัวเตียง ข้างหมอนของเรา หรือบางทีก็อยู่ในมือเราตอนเราหลับ ซึ่งฟีเจอร์เหล่านี้ค่ะ ดูเหมือนจะใจดี แต่ก็อันตรายที่สุด นั่นคือปุ่ม snooze หรือเลื่อนปลุก คือสนามซ้อมชั้นดีของการเลื่อนเวลาออกไปอีกนิด หรือที่เราเรียกกันว่า การผัดวันประกันพรุ่ง คำถามเดิมของดิฉันก็คือ เช้านี้คุณผู้ฟังได้กดปุ่มเลื่อนปลุกบนมือถือของคุณไปกี่ครั้งคะ ลองนึกภาพตามนะคะ หกนาฬิกา เสียงปลุกจากมือถือดังขึ้น นี่คือสัญญาณให้คุณเริ่มทำสิ่งที่คุณตั้งใจไว้ หกนาฬิกาหนึ่งนาที สมองของคุณประมวลผลทันที ฉันไม่อยากตื่นเลย การนอนต่อมันสบายกว่า หกนาฬิกาสองนาที มือของคุณยื่นไปกดปุ่ม snooze การกระทำนี้ค่ะ คือการที่คุณบอกกับสมองของคุณว่า ฉันรู้ว่าฉันควรทำอะไร แต่ฉันจะยังไม่ทำมันตอนนี้ ฉันจะเลื่อนมันออกไปก่อน คุณคุณไหมคะคุณผู้ฟัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ถ้าคุณเป็นนักเรียนนักศึกษา สิ่งที่เกิดขึ้นในความคิด หนึ่ง ฉันรู้ว่าต้องตื่นไปเรียนคลาสเช้า แปดโมง แต่ในใจคิดว่าเดี๋ยวค่อยเช็คชื่อก็ได้ สอง ฉันรู้ว่าต้องเริ่มอ่านหนังสือสอบ final แต่ขอเวลาเล่นเกมอีกตาก่อน และ สาม ฉันรู้ว่าต้องทำการบ้าน ทำแลบส่ง แต่เดี๋ยวค่อยปั่นคืนนี้ก็ได้ หรือถ้าคุณผู้ฟังเป็นคนทำงานในองค์กร สิ่งที่เกิดขึ้นในความคิด หนึ่ง ฉันรู้ว่ามีประชุมเช้า เก้าโมง แต่คิดว่าขอเวลา สิบ นาทีเช็คอีเมลบนเตียงก่อน สอง ฉันรู้ว่าต้องเคลียร์ deadline งานชิ้นนี้ แต่ขอไถ feed ข่าวหรือโซเชียลมีเดียแป๊บหนึ่ง และ สาม ฉันรู้ว่าต้องเตรียม present สำคัญ แต่ในหัวบอกว่าเดี๋ยวค่อยเริ่มตอนบ่าย กาแฟยังไม่มาเลย การกดปุ่ม snooze ไม่ใช่แค่การเลื่อนเวลาตื่นนะคะ แต่คือการฝึกให้สมองของคุณให้เสพติดการผ่อนปรนระยะสั้น ทุกครั้งที่คุณกด snooze คุณกำลังตอกย้ำวงจรนี้ค่ะ หนึ่ง เจอสิ่งที่ต้องทำ ตื่นนอน ไปเรียน ไปทำงาน สอง รู้สึกไม่สบายใจ ขี้เกียจอยากนอนต่อ อยากเล่น สาม เลือกการกระทำที่ทำให้ความสุขทันที กด snooze ไถมือถือ และ สี่ สมองหลั่งโดพามีน สารแห่งความสุข เพื่อให้รางวัลกับการเลื่อนนั้น น่ากลัวใช่ไหมคะคุณผู้ฟัง เรากำลังเริ่มต้นวันใหม่ด้วยการซ้อมให้สมองของเราเลือกความสบายระยะสั้น แทนที่จะเป็นเป้าหมายระยะยาว สำหรับ snooze กับจิตวิทยาการผัดวันประกันพรุ่ง คำถามคือทำไมเราถึงกด snooze ทั้งที่รู้ว่าเราควรตื่น นักจิตวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่า Micro Procrastination คือการผัดวันประกันพรุ่งแบบจิ๋ว การตัดสินใจเล็กๆที่หนีจากความไม่สบายใจในช่วงเวลาหนึ่ง และในตอนนี้สมองของเรารู้ว่าต้องลุกขึ้น แต่ระบบอารมณ์ในสมองส่วนหนึ่งกำลังบอกว่ายังไม่พร้อม เราจึงเลือกสิ่งที่ให้ความสบายใจทันที นั่นคือการกลับไปซุกผ้าห่มอีกนิด สิ่งที่น่าสนใจคือ พฤติกรรมนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะตอนเช้านะคะ แต่มันเกิดซ้ำๆตลอดทั้งวัน ไม่ว่าจะเป็นการเลื่อนอ่านอีเมลออกอีกนิด การบอกตัวเองว่าขอเลื่อนส่งงานแป๊บเดียว หรือแม้แต่การผลัดการเริ่มต้นรายงานในคืนก่อน deadline ทุกครั้งที่เราทำแบบนี้ค่ะ เรากำลังกด snooze ให้กับชีวิตจริงๆ คือการที่เลื่อนการเริ่มต้นสิ่งสำคัญออกไป โดยคิดว่ามันไม่มีผลมากนัก แต่ในความเป็นจริงมันค่อยๆสะสมจนกลายเป็นความรู้สึกที่ไม่มั่นใจในตัวเองค่ะคุณผู้ฟัง ถ้าเรารู้ว่า snooze ไม่ใช่แค่เรื่องของการตื่นสาย แต่คือสัญญาณของการหนีความไม่สบายใจ เราจะเริ่มเปลี่ยนได้ยังไง ทางรายการจะมาแนะนำเทคนิคเล็กๆ ที่ใช้ได้จริง เพื่อเปลี่ยนจาก snooze เป็น start วิธีที่หนึ่ง ลดการตัดสินใจในตอนเช้า โดยการเตรียมสิ่งของ เตรียมเสื้อผ้า หรือวางสิ่งที่ต้องทำไว้ตั้งแต่คืนก่อน เพราะทุกการตัดสินใจในตอนเช้า คือแรงเสียดทานที่ทำให้เรากด snooze ง่ายขึ้นค่ะ วิธีที่สอง เปลี่ยนเสียงปลุกไม่ให้ซ้ำเดิม เสียงปลุกเดิมคือสัญญาแห่งความรำคาญสำหรับสมอง แต่สิ่งใหม่ที่เราชอบจะกระตุ้นอารมณ์บวกให้เริ่มต้นวันใหม่ได้ง่ายขึ้นค่ะ วิธีที่สาม ใช้กติกา สาม นาที เมื่อคุณผู้ฟังตื่นแล้ว อย่าคิดว่าจะต้องลุกทันที แค่บอกกับตัวเองว่า ขอทำให้ผ่าน สาม นาทีแรก ล้างหน้า เปิดผ้าม่าน เดินช้าๆ เพราะ สาม นาทีแรกคือช่วงเวลาทองที่เปลี่ยนโมเมนตัมจาก snooze เป็นสตาร์ทได้ดีที่สุดค่ะ และวิธีที่สี่ ตั้งคำถามแทนคำสั่งค่ะ แทนที่คุณผู้ฟังจะบอกตัวเองว่า ต้องตื่นได้แล้ว ลองถามว่าถ้าฉันลุกตอนนี้ ฉันจะรู้สึกดีขึ้นตรงไหน การถามจะเปิดพื้นที่ให้สมองตอบสนองเชิงบวกค่ะ มากกว่าการสั่ง บางทีการไม่กด snooze อาจไม่ใช่แค่เรื่องของการตื่นเช้านะคะ แต่มันคือการเลือกไม่เลื่อนชีวิตออกไปอีกวัน เพราะทุกเช้าที่เราตื่นทันเวลา คือการซ้อมเล็กๆของการลงมือทำในสิ่งที่สำคัญจริงๆค่ะ ไม่ต้องเริ่มจากการเลิก snooze ไปตลอดชีวิต แค่เริ่มจากพรุ่งนี้ที่คุณจะเลือกตื่นในเวลาที่ตั้งใจไว้ แล้วคุณจะรู้ว่าการเริ่มต้นวันตรงเวลา อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการไม่ผัดวันในชีวิตทั้งระบบเลยก็ได้ค่ะ และนี่คือรายการ NPU PODCAST กับมหาวิทยาลัยนครพนม ทางรายการหวังว่าเรื่องราวในวันนี้ จะช่วยคุณผู้ฟังทุกท่าน ตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกว่า วันนี้ฉันได้เริ่มต้นแล้ว ดิฉันผกายพัชร์ เจริญพันธ์ ขอลาทุกท่านไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปของ NPU Care กับเรื่องราวที่ฟังแล้วคิดต่อเหมือนเดิมนะคะ สวัสดีค่ะ
NPU Care.